ถ้าให้พูดถึงค่ายพัฒนาเกมที่สร้างเกมใหญ่ๆ ที่เป็นเกมระดับ Triple A เป็นเกมคอนโซล ไม่ใช่เกมมือถือ เชื่อว่าหลายๆ คนก็คงจะคิดถึงค่ายพัฒนาเกมจากฝั่งยุโรป อเมริกา หรือถ้าเป็นในเอเชียบ้านเราก็คงจะเป็นฝั่งญี่ปุ่น แต่จริงๆ แล้วมันมีประเทศที่น่าจับตามองประเทศหนึ่งที่ส่วนตัวผมมองว่ามันน่าเอาใจช่วยมากๆ ก็คือเกมจากทางค่ายพัฒนาจากทางเกาหลี ที่ช่วงนี้เนี่ยครับเขามีเกมต่างๆ ออกมาสู่สายตาชาวโลกเยอะมาก และหนึ่งในเกมที่สุดน่าจับตามองในตอนนี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นเกมอย่าง InZOI เกมแนว Life Simulation ที่สร้างขึ้นเพื่อแข่งขันกับ The Sims โดยตรง ตัวเกมเป็นเกมจากทาง Krafton ค่ายเกมที่สร้างเกมดังอย่าง PUBG ที่เรารู้จักกัน โดยเกมนี้ถูกดูแลโดยนักพัฒนาชาวเกาหลีอย่างคุณฮองจุนคิม หรือเคจุน ซึ่งเดิมทีตัวเขาได้คร่ำหวอดในการพัฒนาเกมออนไลน์ MMORPG มามากกว่า 20 ปี แต่ตัวเขาเองนะครับเป็นแฟนตัวยงของ The Sims เป็นแฟนตัวยงมาอย่างยาวนาน เพราะเขานะครับมักจะเล่นเกมแนวนี้กับลูกชายอยู่เสมอ แล้วเกิดแนวคิดอยากสร้างเกมแนวนี้ที่ดีขึ้นและเหมาะกับผู้เล่นเอเชีย จนในที่สุดในปี 2025 ตัวเกม InZOI ก็ได้วางจำหน่ายออกมาให้เราได้เล่นกันแล้ว และเสียงตอบรับของเกมจากแฟนๆเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเลยครับ โดยในคลิปวิดีโอนี้ก็ผมบ้า G-Content หลังจากที่ลองได้ไปสัมผัสมา ผมเองก็จะมาเล่าถึงระบบต่างๆของตัวเกม มีอะไรที่ผมชอบหรือไม่ชอบบ้าง ซึ่งก่อนที่เราจะไปชมกัน ผมก็ต้องฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ โดยรีวิวเกม InZOI จากทาง G-Content จะเป็นยังไงบ้าง เราไปรับชมกันเลยครับ จุดขายสำคัญที่ทำให้เกม InZOI ถูกพูดถึงอย่างมาก ก็คือด้านกราฟิก ที่สวยงามสมจริงเกินหน้าเกินตาเกมแนวเดียวกันไปเลยครับ ตัวเกมถูกพัฒนาโดย Engine Unreal Engine 5 แสงเงาและพื้นผิวที่มีความสมจริงสูง โมเดลตัวละครที่มีความละเอียดคล้ายคลึงกับคนจริง ต่างจากเกม Life Simulation อื่น ๆ ที่จะทำกราฟิกเน้นออกไปทางการ์ตูนมากกว่า ซึ่งกราฟิกสมจริงมันก็ค่อนข้างเข้ากับศักยภาพของคอมพิวเตอร์ในยุคนี้ งานด้านกราฟิกของ InZOI อยู่ในระดับที่เรียกว่า Photo Realistic Visual หรือที่แปลว่ามันสมจริงในระดับภาพถ่ายได้เลย เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนในเกมแนวนี้ ตัวเกมยังใช้เทคโนโลยี Motion Capture มาช่วยสร้างแอนิเมชันของชาวโซยทำให้การเคลื่อนไหวต่างๆ ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น มีการจับการเคลื่อนไหวของนักแสดงจริง เพื่อบันทึกท่าทางต่างๆ ของตัวละครในเกมทำให้ชาวโซยแสดงท่าทางอารมณ์ออกมาได้เป็นธรรมชาติ ส่วนในแง่ performance ซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่าตัวเกม InZOI น่าจะกินสเปคมากแน่ๆ แต่จากที่ได้ลองเล่นมานะครับ สเปคคอมพิวเตอร์ของผมอยู่ที่ระดับกลางๆ i5 3500 และการ์ดจอ RTX 2070 Super ต้องพูดตรงๆว่าผมก็สามารถรัน frame rate ได้เกิน 60 เฟรมนะ อาจจะมีการปรับตั้งค่ากราฟิกนิดหน่อยเล่นประมาณ High ลด Texture บางอย่างออก ก็เล่นได้อย่างสบายๆ แน่นอนว่าปัญหา frame rate มันก็อาจจะไม่ได้ smooth แต่ว่าปัญหาเรื่องเกมค้างก็ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ ผมคิดว่าสเปคคอมที่ต่ำกว่าผมนิดหน่อยก็ยังเล่นได้สบายๆ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยการปรับกราฟิกได้เยอะรองรับคอมพิวเตอร์ที่สเปคต่ำมันก็เป็นเรื่องดี แต่ว่ามันก็มาพร้อมกับกราฟิกที่มันจะถูก drop ลงไปมากๆ คือถ้าหากว่าคุณดูในโฆษณาเนี่ยกราฟิกของเกมมันจะค่อนข้างสวยมากๆ ซึ่งมันทำได้นะครับ แต่ว่ามันต้องเป็นคอมพิวเตอร์ระดับที่สูงโคตรๆเลยอะปรับ 4K Ray Tracing อะไรแบบนี้ ซึ่งถ้าหากว่าคุณไม่ได้ปรับกราฟิกมันก็จะถูก drop ลงมา แล้วก็ไม่ตรงตามปกเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็เป็นเกมที่สวยอยู่ดีนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงตามที่คุณเคยเห็นในภาพ screenshot อะไรแบบนี้ครับ แต่ส่วนตัวผมนะ มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ผมรับได้ ส่วนในเรื่องบั๊กต่างๆ ผมเองเนี่ยไม่ค่อยเจออะไรนะครับ โอเคมันอาจจะมีบั๊กอยู่บ้าง แต่มันก็เป็นบั๊กเล็กๆน้อยๆที่ผมไม่ได้สนใจกับมันเลย แล้วก็ลืมไปแล้วว่ามันคือบั๊กอะไร แต่จากตามข่าวเนี่ยมันก็เคยมีบั๊กแปลกๆออกมาอย่างเช่น บั๊กที่สามารถขับรถชนโซยที่เป็นเด็กได้ ซึ่งอันนี้ผู้พัฒนาก็แก้ไขทันทีหลังจากที่ทราบเรื่อง คือมันก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวเกมอยู่ใน Early Access ต้องให้พวกเขาค่อยๆแก้ไขกันไปอะนะ รูปแบบการเล่นของเกม InZOI คนที่เคยเล่นเกม The Sims มาก่อนก็คงจะคุ้นเคยกันดี แต่ตัวเกมจะขยายขอบเขตให้ใหญ่มากขึ้น มีรายละเอียดเชิงลึกที่มากขึ้น เราจะได้สร้างตัวละคร แล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างอิสระในโลกเปิด โดยมีระบบต่างๆ รองรับความสมจริงในการเล่น ในด้านจุดประสงค์ ในด้านชีวิต ตั้งแต่ความต้องการพื้นฐานไปจนถึงความสัมพันธ์และก็อาชีพ ตัวเกมจะเปิดตัวพร้อมกับฉากเมืองขนาดใหญ่ 3 แห่ง ที่ให้เราสามารถใช้ชีวิตในนั้นได้ ได้แก่เมืองโดวอน เมืองสมมุติที่ได้แรงบันดาลใจมาจากกรุงโซลประเทศเกาหลี บริสเบย์ เมืองชายหาดที่ได้แรงบันดาลใจมาจากลอสแอนเจลิสสไตล์อเมริกัน และคูซิงกุ เมืองตากอากาศที่มีเค้าโครงมาจากหมู่เกาะอินโดนีเซีย ส่วนเมืองท้ายเนี่ยจะตามมาทีหลังนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เน้นเล่นอยู่ที่เมืองโดวอนเป็นหลัก ก็คืออยากเป็นหนุ่มเกาหลีบ้างอะ สำหรับระบบสร้างตัวละคร ผู้เล่นสามารถปรับแต่งใบหน้าได้หลายมิติ ทั้งโครงหน้า รูปทรงตา จมูก ปาก และหู รวมถึงขนาดตำแหน่งของแต่ละสัดส่วน ส่วนรูปร่างของตัวละครนะครับ ผู้เล่นสามารถปรับสัดส่วน และประเภทของรูปร่างได้ อย่างเช่น ความผอม ท้วม มีกล้าม เป็นต้น ซึ่งเราสามารถปรับแต่งให้มันเหมือนหน้าจริงๆของเราก็ได้ ถ้าคุณมีความสามารถมากพอนะ การปรับ body type อายุ ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อรายละเอียดบนผิวหน้าและโครงหน้าด้วย โหมดแต่งหน้าก็มีให้เราเล่นเยอะครับ ทั้ง Eye Shadow Eyeliner Blush On ไปจนถึงลิปสติก ผู้เล่นสามารถเลือกสไตล์ได้อย่างอิสระเลือกสีได้ สามารถเลือกรายละเอียดผิวพรรณก็ได้ เพื่อให้มีจุดเด่นหรือจุดด้อยบนใบหน้า บางคนแต่งตัวแบบสมจริงไปเลย บางคนก็แต่งตัวให้มันแฟนตาซีไปเลยก็มี ระบบเสื้อผ้าใน InZOI มีความหลากหลายมากๆ ผู้เล่นสามารถเลือกชุดเครื่องประดับได้หลายหมวดหมู่ ทั้งชุดลำลอง ชุดทางการไปจนถึงรองเท้าแล้วก็หมวก มีการแต่งตัวได้หลากหลายสไตล์ นอกจากนี้ตัวเกมยังมีระบบ Generative AI ที่ให้ผู้เล่นนะครับสามารถพิมพ์ข้อความเพื่อสร้างลวดลายบนเสื้อผ้า โดยการ Gen AI เป็นลายเฉพาะตัวของคุณ แทนที่จะเลือกเสื้อผ้าแบบสำเร็จรูป ผู้เล่นสามารถใส่คำสั่งที่ต้องการ วาดลวดลายที่ต้องการได้ ซึ่งระบบเนี่ยใช้ไม่ยากนะครับ แต่ก็อาจจะต้องศึกษาหน่อยเพื่อจะได้ชำนาญมากขึ้น นอกจากนี้ตัวเกมยังมีระบบการจับการเคลื่อนไหวใบหน้าแบบเรียลไทม์ที่เราสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอก เพื่อ capture สีหน้าของผู้เล่นแล้วถ่ายทอดออกไปยังตัวละครได้ ซึ่งตัวระบบนี้จะรองรับผ่านแอป Live Link Face บน iPhone ซึ่งเมื่อเชื่อมต่อสำเร็จกล้องหน้าของ iPhone นะครับจะทำการติดตามขยับใบหน้าของเราแบบเรียลไทม์ไม่ว่าเราจะยิ้มขมวดคิ้วอ้าปากหรือหันศีรษะ ตัวละครโซยในเกมนะครับก็จะเลียนแบบสีหน้าการเคลื่อนไหวของเราทันที ของเทคโนโลยี AR Facial Tracking ของ Apple ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำสูง ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับค่อนข้างใช้ง่าย ถึงแม้ว่าอาจจะดูใช้อะไรไม่ได้มากมาย แต่มันก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่เพิ่มสีสันให้กับเกมอย่างมากเลยครับ รวมถึงภายในเกม InZOI ยังมีเครื่องมือที่เรียกว่า AI Emote หรือระบบสร้าง Emote จากท่าทางด้วย AI ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้เล่นสามารถสร้างท่าโพสหรือท่าเต้นเฉพาะทางของตัวเองได้ โดยอาศัยสื่ออ้างอิงอย่างเช่นรูปภาพหรือวิดีโอคลิป คือถ้าหากผู้เล่นนะครับมีภาพถ่ายท่าทางเจ๋งๆ หรือลีลาการเต้นจากคลิปที่ชอบ เราก็สามารถอัปโหลดคลิปนี้นะครับไปให้ AI Emote เกมวิเคราะห์ และเกมก็จะสร้างท่าทางแอนิเมชันการเต้นที่สอดคล้องกับสื่อที่เราให้มาสำหรับตัวละครโซยของเรา แต่ว่าตัวโหมดนี้นะครับเราจะต้องมีคลิปวิดีโอหรือท่าทางที่มันเห็นได้ชัดเจน ไม่งั้น AI มันก็จะ gen ไม่ถูกแล้วก็จะ gen ท่าทางมั่วๆออกมานะ ก็ต้องคอยดูคลิปต้นทางด้วยว่ามันดีหรือเปล่า ในการสร้างตัวละครโซยนะครับตัวเกมจะมีระบบช่วยกำหนดบุคลิกภาพ และเป้าหมายชีวิตของตัวละครนั้นๆ ได้ โดยจะแบ่งเป็น 2 องค์ประกอบใหญ่ๆครับก็คือ Trait ลักษณะนิสัย และก็ Desire Life ความใฝ่ฝันหรือเป้าหมายชีวิต โดย Trait เป็นระบบที่กำหนดบุคลิกภาพและพฤติกรรมของโซยในสถานการณ์ต่างๆ ส่งผลต่อความต้องการ อารมณ์ และการเข้าสังคมของตัวละคร ซึ่งตัว Trait นะครับมีให้เลือกหลายสิบแบบเลย ซึ่งแตกต่างกันไปอย่างเช่น Adventurer มีความกระตือรือร้นพลังงานสูง สนใจสภาพแวดล้อมและความท้าทายใหม่ๆ Entertainer มองโลกในแง่ดีมีพลังงานสูง ไม่ชื่นชอบความเบื่อหน่าย ต่อมาเป็นระบบ Desire Life หรือว่าชีวิตที่ปรารถนา เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยกำหนดเป้าหมายและทิศทางชีวิตของตัวละครโซยนั้นๆ ที่คุณสร้างขึ้น การเลือก Desire Life จะช่วยให้คุณกำหนดแนวทางการพัฒนาบุคลิกภาพ ทักษะและความสัมพันธ์ของโซยได้อย่างชัดเจน อย่างเช่น Life of Abundance ก็คือตัวละครซอยจะมุ่งหวังความมั่นคงทางการเงิน และความสะดวกสบาย สนุกกับประสบการณ์และโอกาสต่างๆ ที่มาจากความมั่งคั่งทางวัตถุ Life of Creativity มุ่งเน้นการแสดงออกทางศิลปะและนวัตกรรม สนุกกับการสร้างสรรค์และการแสดงออกในรูปแบบต่างๆ โดยการเลือกเป้าหมายชีวิตที่สอดคล้องกับ trait จะช่วยให้ตัวละครโซยของเราเนี่ยครับจะดำเนินชีวิตไปอย่างราบรื่นนั่นเอง สำหรับการใช้ชีวิตในเกม InZOI ระบบนะครับก็จะมีการใช้ชีวิตที่มีความลึกซึ้งและก็หลากหลาย หนึ่งในจุดเด่นของเกมนี้ที่ไม่เหมือนเกมอื่นก็คือการบังคับ ที่เราสามารถบังคับแบบ point and click แบบเกม The Sims ได้ หรือจะบังคับแบบ WASD เอาตัวละครไปเดินเลยก็ได้เช่นกัน ตัวละครของเราเนี่ยก็จะมีความต้องการพื้นฐานอย่างเช่น ความหิว ความสนุก การเข้าสังคม ความรู้สึกอยากอาบน้ำเหนื่อยล้าอะไรแบบนี้นะครับ มีหมดเหมือนเกม The Sims เลย ซึ่งเราก็จะต้องจัดการพวกนี้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีระบบการพัฒนาทักษะ ถ้าหากทำอะไรบ่อยๆ ก็จะเก่งขึ้น หรือว่ามีระบบอาชีพที่เราสามารถเลือกเป็นอะไรก็ได้ อย่างเช่นเป็นเด็กนักเรียน เป็นพนักงานบริษัททำนู่นทำนี่ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับคุณเลยครับว่าจะใช้ชีวิตยังไงสำหรับระบบการทำงานตัวเกมนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ เพราะว่าผู้เล่นนะครับสามารถกำหนดเส้นทางอาชีพการทำงานให้กับโซยแต่ละคนได้ และบางงานเนี่ยก็จะมีรูปแบบการเล่นแบบ Active Career ก็คือผู้เล่นนะครับจะสามารถเข้าไปควบคุมตัวละครทำภารกิจย่อยๆของงานนั้นด้วยตัวเองได้ อย่างเช่นการทำตาม checklist ภารกิจประจำวันของงาน อย่างเช่นงานประจำของแต่ละวันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง ยกตัวอย่างก็คือผมนะครับไปเป็น trainee idol ในแต่ละวันนะครับผมก็จะต้องเรียนร้องเพลง เรียนเต้น เรียนฟิตเนส หรือฝึกเป็นโปรดิวเซอร์เป็นต้น ภายในเกม InZOI จะมีระบบการปฏิสัมพันธ์กับโซยคนอื่น ที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้เล่นนะครับสามารถสื่อสารสร้างความสัมพันธ์กับตัวละครอื่นๆ ได้ ผู้เล่นนะครับสามารถเลือกการกระทำต่างๆ เพื่อสื่อสารกับซอยอื่นๆ อย่างเช่นการพูดคุยทักทายหรือทำกิจกรรมร่วมกัน มีการเชิญเขามาบ้านเรา ซึ่งการกระทำเหล่านี้จะส่งผลต่อระดับความสัมพันธ์ระหว่างซอย โดยจะมีความสัมพันธ์เป็นหลายประเภทนะครับ อย่างเช่น ครอบครัว ความรัก ธุรกิจ หรือว่ามิตรภาพ นอกจากนี้ตัวละครก็จะมีระบบคาม่าซึ่งมีทั้งดีและไม่ดี ถ้าหากว่าเรามีความสัมพันธ์กับตัวละครโซยอื่นๆ ไม่ดี ตัวละครโซยเหล่านั้นนะครับอาจจะทำการโพสต์ข่าวลือด้านลบกับเราบนโซเชียล และถ้าหากว่าตัวละครโซยนั้นโดนกระแสสังคมมากๆ ตัวละครโซยนั้นอาจจะเสียชีวิตได้เลย คือมันเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่เกมมีนะครับ แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วจากที่ผมได้ลองไปสัมผัสมาเนี่ย ผมว่าระบบเหล่านี้เนี่ยยังรู้สึกว่าทำได้ไม่ลึกซึ้งมากพอนะ คือระบบ karma เนี่ยมันน่าสนใจ แต่ว่าการจะพูดให้คนเกลียดเราเนี่ยมันก็ค่อนข้างทำได้ยากพอสมควร คือถ้าหากว่าเราพูดดีๆกับเขา พูดเรื่องประจำวันทั่วไป ก็ไม่เห็นว่าโซยคนไหนจะเกลียดผมนะ นอกจากนี้ตัวเกม InZOI ยังมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Smart Zoi ซึ่งเป็นการใช้ AI ขั้นสูง เพื่อให้ตัวละครโซยเนี่ยครับมีความเป็นอิสระตอบสนองต่อสถานการณ์จริงต่างๆ ได้สมจริงมากยิ่งขึ้น โซยนะครับจะมีความคิดภายในและบุคลิกภาพที่สามารถปรับแต่งได้ทำให้พวกเขานะครับมีชีวิตเป็นของตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้เล่นตลอดเวลาเลย InZOI จะมีระบบการสร้างบ้านที่เรียกว่าโหมดสร้าง Build Mode ซึ่งผู้เล่นนะครับจะสามารถออกแบบสร้างบ้านได้อย่างอิสระและสมจริง ผู้เล่นสามารถเลือกวางผนัง พื้น และหลังคาได้ตามต้องการ สามารถสร้างบ้านให้ตรงกับจินตนาการได้ มีการปรับแต่งสี ลวดลาย และเฟอร์นิเจอร์ได้เอง หรือว่าถ้าหากคุณไม่อยากคิด คุณก็สามารถไปใช้ preset เลือกห้องสำเร็จรูปมาได้เลย หรือจะเลือกบ้านสำเร็จรูปก็ได้ นอกจากนี้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ เราสามารถใช้ระบบ AI Texture ที่ช่วยสร้างลวดลาย หรือสร้างระบบ 3D Printer ช่วยสร้างวัตถุสามมิติที่เราต้องการได้ คือผมสามารถเอารูปตัวเองนะครับไป Gen AI เป็นพิมพ์มิติในเกมได้ด้วยนะ ตลกมากเลยอะ อย่างที่เคยกล่าวไปข้างต้นว่าในเกม InZOI ผู้เล่นสามารถสำรวจโลกที่เปิดกว้าง และก็มีชีวิตชีวาได้อย่างเต็มที่ เมืองต่างๆ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองจริง ๆ ซึ่งแต่ละเมืองนะครับก็จะมีแลนด์มาร์คที่น่าสนใจที่แตกต่างกันไปด้วย อย่างเช่นเมืองโดวอนที่อ้างอิงมาจากเกาหลี ก็จะมีแกลเลอรี่ศิลปะ วัดที่เงียบสงบและสวยงาม เป็นสถานที่ที่เหมาะกับการพักผ่อนทำสมาธิ เมืองบริสเบนที่อ้างอิงมาจากลอสแอนเจลิสก็จะมี Brisbane Amusement Park สวนสนุกที่มีเครื่องเล่นหลากหลาย เช่นม้าหมุน ชิงช้าสวรรค์ รถไฟเหาะ โดยผู้เล่นนะครับสามารถเดินทางและก็สำรวจสถานที่ต่างๆ สามารถเดินทางเท้า ขี่จักรยาน ใช้ระบบขนส่งสาธารณะ หรือคุณจะสามารถซื้อรถส่วนตัวมาขับชมภายในเมืองก็ได้ โดยระบบการขับรถด้วยยานพาหนะเนี่ยครับผมต้องขอพูดถึงนิดหน่อย เราสามารถขี่รถเหมือนเกม GTA เลยที่แบบสามารถขี่รถชมวิวต่างๆ ได้ ซึ่งมันจะทำให้คุณสามารถสัมผัสทิวทัศน์ของเมืองด้วยตนเอง แต่ว่าระบบยานพาหนะนะครับก็ยังทำออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร คือมันบังคับได้จริงแหละครับ แต่ว่าหลักฟิสิกส์ต่างๆ ของเกมยังทำออกมาได้ไม่ดี การขับรถต่างๆ มันยังดูทื่อๆไปหน่อย ซึ่งก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะมีการปรับปรุงในส่วนนี้เพิ่มขึ้นหรือไม่ สรุปโดยรวม ถ้าให้พูดถึงสิ่งที่ผมชอบสำหรับเกม InZOI มันก็คงจะเป็นระบบที่มากมายที่ให้เราได้เลือกเล่น ไม่ว่าจะเป็นระบบการสร้าง AI ระบบตัวเลือกที่ให้เล่นเยอะแยะไม่หวาดไม่ไหว ซึ่งมันก้าวหน้ากว่าเกมอื่นมากๆ งานด้านกราฟิกก็ทำออกมาได้อย่างดีงาม เป็นแนว realistic ที่ไม่เคยมีเกมแนวนี้เกมไหนทำเลย ซึ่งมันน่าจะถูกใจวัยรุ่นสมัยนี้แน่ๆ และน่าจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของทาง The Sims เลยแหละ ส่วนระบบที่ผมยังไม่ชอบก็พอมีอยู่บ้าง แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าระบบเหล่านี้เนี่ยอาจจะสามารถเพิ่มเติมแล้วก็แก้ไขในอนาคตได้ครับ สิ่งที่ไม่ชอบก็คงจะเป็นระบบความลึกซึ้งของตัวเกมในการเล่น ที่พอเราเล่นถึงจุดๆหนึ่งเราก็อาจจะรู้สึกเบื่อได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรให้ทำเยอะนอกจากการใช้ชีวิต และก็ทำสิ่งที่เป็น routine รวมถึงระบบต่างๆ ก็ยังขัดเกลาออกมาไม่ดีพอ ระบบความสัมพันธ์ ระบบตัวเลือกในการตอบ หรือระบบการขับรถที่มันดูทื่อๆไป ผมรู้สึกว่ามันต้องพัฒนาอีกหน่อยนึง แต่ว่ามันก็เป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วนะ ระบบเนี่ยมันเยอะพอแล้วก็จุใจพอและ เหลือแค่การลงลึกในแต่ระบบต่างๆ ให้มันลึกซึ้งมากขึ้น ก็น่าจะดีมากขึ้น คือพูดตรงๆว่าทาง Krafton เนี่ยครับเขาเล่นใหญ่มากๆ ที่เขาสร้างเกมแนวนี้มา ส่วนตัวผมมองว่าเกมแนว The Sims เนี่ยมันอาจจะเป็นเกมที่ค่อนข้างสร้างยาก เพราะว่ามันเป็นเกมที่มีระบบที่ลึกซึ้งไหนจะเป็นปัญหาเรื่องทรัพยากรต่างๆที่จุกจิกมากมาย ลองคิดสิครับว่า The Sims 4 เนี่ยออกมา 11 ปีแล้ว และก็ยังไม่ได้มีภาคใหม่ มีข่าวภาคใหม่ก็มีข่าวว่ายกเลิกไปอีก ผมคิดว่ามันคงมีปัญหาเยอะแยะที่เราคาดไม่ถึง หรือจะเป็นเกม Life by You ของทาง Paradox ที่ประกาศสร้างและคนฮือฮา ตอนนี้ก็ยกเลิกไปแล้วเช่นกัน InZOI เลยเป็นเกมที่ส่วนตัวผมอยากเอาใจช่วย ให้มีเกมที่สมน้ำสมเนื้อกับ The Sims มาแข่งกัน เราเองที่เป็นผู้บริโภคก็จะได้เสพสิ่งที่ดีที่สุดของแต่ละเกมออกมา โดยคะแนนรีวิวสำหรับเกม InZOI ของช่อง G-Content เราจะให้อยู่ที่ 8 คะแนนครับ ถึงแม้ว่าเกม InZOI มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่ผู้พัฒนาเนี่ยครับก็ยังพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ เพราะตอนนี้ตัวเกมอยู่ในขั้น Early Access เท่านั้น เป็นเกมที่น่าสนับสนุนและน่าเอาใจช่วยมากๆ ผมมองว่าเกม InZOI เนี่ยเหมาะกับผู้เล่นทุกประเภทเลยนะ เป็นเกมที่ควรมีติดเครื่องไว้ เป็นเกมที่คุณไม่ต้องเล่นมันทุกวันทั้งวันทั้งเวลา แต่เป็นเกมที่คุณเอาไว้เล่นเวลาแก้เบื่อ อยากพักสมองเข้า InZOI มานั่งแต่งตัวละครแต่งบ้านเล่นดีกว่า เหนื่อยก็พักอยากกลับเข้ามาเล่นก็เข้ามาดำเนินชีวิตต่อ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอนี้กันก่อนดีกว่า ซึ่งถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ต้องฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้ววันนี้กับผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ